เวลา14นาฬิกา5นาทีสมเด็จพระกนาาิษฐานนธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกนวังสาปปทุมทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในโครงการความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามพระราชดำริสมเด็จพระนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้านการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลก และด้านการพัฒนาบุคลากรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างหน่วยงานของประเทศไทยกับหน่วยงานของสาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระนิษฐาชิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนวังสาปทุมและผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์จำนวน2โครงการดังนี้ 1. ความร่วมมือด้านการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้นโลก มูล,ลนิธิร่วมกับหน่วยงานไทย5แห่งได้แก่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยบูรพาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนกับสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนได้พัฒนาความร่วมมือในการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกตั้งแต่ปี2559หรือคศรร2016 ความร่วมมือนี้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยของไทยจำนวน10คนได้เดินทางไปร่วมสำรวจและศึกษาวิจัยในพื้นที่ทวิปแอนตาร์กติกร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ของจีนทุกปีปีละ1-2คนโดยเดินทางร่วมกับคณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกแห่งจีน Chinese National Antarctic Research Expedition ชื่อย่อชินาเรเกิดความร่วมมือในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับขั้วโลกในด้านต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมการเพื่อรับกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากสภาวะโลกร้อนซึ่งจะช่วยป้องกันหรือลดผลกระทบที่อาจมีต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ต่างๆรวมถึงต่อระบบนิเวศทางทะเลและสามารถนำข้อมูลและความรู้จากการศึกษาวิจัยมาใช้ประกอบการวางแผนป้องกันภัยพิบัติต่างๆที่อาจส่งผลกระทบต่อประเทศไทยได้ในอนาคต สคือความร่วมมือทางด้านการพัฒนาบุคลากรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานกพกับมหาวิทยายลัยแห่งสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีนหรือ UCAS ในการให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษาจากประเทศไทยไปศึกษาระดับปริญญาเอกที่ UCAS ซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่ปี2552จนถึงปัจจุบันกว่า10ปีมีผู้ได้รับทุนการศึกษารวม43คน สำเร็จการศึกษากลับมาทำงานในประเทศไทยแล้ว19คนอยู่ในส่วนราชการมหาวิทยายลัยหรือสถาบันวิจัยความร่วมมือนี้ไม่เพียงแต่ช่วยผลิตบุคลากรระดับสูงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยที่ยังขาดแคลนแต่ยังก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้อาจารย์นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญร,ระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือนในการวิจัยและพัฒนาในสาขาต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตต่อไปเช่นการจัดการทรัพยากรน้ำเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และดิจิทัลดาราศาสตร์เป็นต้น